นี่ ได้มาได้เด้อพวกเจ้านี่ดิ ได้หลายเติบผักเหลี่ยมนี่นี่ดิ เหลี่ยมที่เขาได้มามื้อนี้เนาะยอดงามงามพวกเจ้าแต่ตอนเด็ดเขาบ่ได้เด็ดกัน พวกเจ้าตอนค่อยเด็ดนะพวกเจ้ามันอันมันหญ้าหลายนะเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมันก็บ่อยากค่อยงามปานใดเนาะเพราะว่าตอนนั้นหญ้ามัน งานโพดโพบกโมบกแต่งโพดนะมันหญ้ามันมีแต่ยอดอ่อนๆแล้วมันบ่ทันได้ยาวขึ้นมาปานใดแล้วเวลาเฮาเด็ดมันก็อยากซ่าหั้นนะข้อยก็เลยเฮ็ดคลิปแบบว่ากล้องข้อยก็บ่ชัดเจนตอนนั้นบ่จักมันเป็นพี่สั่งเพิ่นพู้นแหละเออไปตั้งกล้องบ่อยากค่อยคักปานนั้นนะนี่นะแต่ว่ายอดงามงามพวกเจ้านี่นี่เห็นบ่เขาก็สิได้มาซ่อมเอาหญ้าอันนี้ออกจังซี่เนาะ มันนั่นนะผู้ใดที่บ่เคยกินสิเว้าสู่ฟังเนาะมันคล้ายๆกันกับอันน่ะหญ้าปักควายบ้านเฮาเด้อพวกเจ้าเด้อคันผู้ใดเคยกินหญ้าปักควายเด้อ หญ้าปักควายบ้านเฮาน่ะอย่าคล้ายคลึงกันแบบซี่เลยแหละหญ้าปักควายบ้านเฮาสำหรับผู้อัน เคยกินหญ้าปักควายเนาะ ค่อยเอามาจังซี่แล้วข้อยก็สิเคี่ยวซุปเลยแหละนี่นะนี่นะสิซุปเลยแหละนี่เห็นบ่ มาสบายดีพี่น้อง มาเก็บอันน่ะ หญ้าตั๊กแตนอีกเนาะมื้อนี้พวกเจ้าเนาะ ผักเหลี่ยม อเมริกาละพวกข่อยเอิ้นว่าผักเหลี่ยมเนาะ นี่ ยอดกำลังงาม นี่ ส่ำนี้เด้อพวกเจ้าเด้อ สิเด็ดเอาอันน่ะแต่ยอดอ่อนๆเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ คันอันแก่หลายก็สิบ่เอาเนาะนี่ กำลังป่งคือเก่านั่นแหละพวกเจ้าเอ้ย ยอดเราประมาณนี้เนาะ เพิ่นกำลังป่งพวกเจ้าเอ้ย บ่ทันป่งหลาย ป่งพอแต่ประหลอดประแหลดขึ้นมา แต่ก็โอเคอยู่พอได้กินพอได้เก็บกิน มักเฮ็ดจั่งไหนเนาะ มันแซ่บซุปแล้วแซ่บแซ่บพวกเจ้าเอ้ย ยอดเพิ่นสิเป็นลักษณะอย่างสินี่เด้ ป่งแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็ เราต้องได้เบิ่งคักๆค่ะนะ เห็นบ่อย่างสิ อย่างสิ นี่เด้ เป็นอย่างสิสมเจ้านี่เด้ เห็นบ่ นี่ ยอดเพิ่นสิเป็นอย่างสินี่เด้ เรื่องหลายก็หลายหั้นนะมันหัก นี่ เราต้องคอย คอยเด็ดคอยเอียงไป เบิ่งเด้อถือมันนี่เด้ เป็นจังซี่พวกเจ้า เห็นอยู่บ่ละมือข่อยกับอัน กล้องกับมือก็ไปทางเดียวกันอยู่บ่ล่ะ เนี่ยก็สิเป็นยอดจังสิ นี่เด้ อืม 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 มาเก็บหน่อไม้ฝรั่งนำเด้อพวกเจ้าเออหน่อไม้ฝรั่งว่าซั่นอัน ผักบุ้งฝรั่งนำอีกเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่นี่ก็มีผักบุ้งฝรั่งหลาย แล้วก็มีอันนี้แหละ ผู้ใดมักกินเด้อพวกเจ้าเด้อมันปักควายบ้านเฮาน่ะ หญ้าปักควายนะพวกเจ้าผู้ใดมักกินอันผู้ใดเคยกินหญ้าปักควายเนาะ มันก็จะออกรสชาติแบบเดียวกัน สำหรับข้อยก็มักกิน สิได้สำใดก็เบิ่งเด้อพวกเจ้า ตามชมกัน ก็สิพอได้กินอยู่ดอกเนาะ อากาศนี้จะเอาไปกินก็ส้มตำมื้อนั้นซุปแซ่บแซ่บแซ่บแห้งซุปแซ่บแห้งเพื่อพวกเจ้า บางเทื่อก็สิบ่เห็นหุ่งก็สิอยากเหยียบไปสำหรับพวกเจ้ามัน มันอัน มัน มันเกิดไปตามหญ้านี่นะพวกเจ้าเฝ้าแจ้งนี่นะ นี่ คันเฮาบ่เบิ่งคักๆเฮาก็บ่เห็นเห็นบ่ยอดมันนี่ มุมกล้องมันชัดเจนอยู่บ่นี่คือว่าเป็นอันนี้มุมกล้องข่อยนี่ นี่ พวกเจ้า ยอดจังซี่เด้อ เห็นบ่ ยอดจังซี่นี่เด้ เห็นบ่ ถือมานี่ บ่งามเท่าตื่นทั้งลุ่มข้าวย่างเข้ามานะเออดอน อืมข้างนอกงามก่อน ไม่อยากโป่งหลายซ้ำ มีคนมาเก็บละมันคนกินหลายแต่พวกเจ้าหญ้าตะกะแตนเลยนะ ผักเหลี่ยมอเมริกาเนี่ย มัน คนมักกินก็จะกินไปตับมังหกตับมังหงไปสั่ง อืม อืม ก็จะได้มุมกล้องงามๆถ่ายให้พวกเจ้ามันยังบ่ได้ซ้ำเลยนะ เพราะว่ามันอัน โพดโพบกมุงแต่งมันบ่มีโพดโพแบบสั้นติ โพดโพมันบ่งามนี่แหละ โพดโพบ่งามถ่ายแต่ว่าเรื่องได้หลายก็อวบอยู่นี่เด้พวกเจ้าลกประมาณนี้ ได้หลายเติบอยู่นี่ นี่ มาก็เอื้อยคือเก่านี่งุมงิมงุมงิมอยู่ อันนี้มันอยู่หิมทะเลเด้อพวกเจ้าเด้อ หิมทะเลคือเก่า
สวนมันสะอาดเลยแหละกินมันจั่งแซ่บ
อืม บ่ได้เข้าป่าแบบอันอันนั้นปานใด อยู่หิมทะเล อืม เด็ดเอาจังซี่ละ เด้ เบิ่งเด้อ มุมกล้องข่อย เด็ดไปแบบรัวๆก่อนตอนนี้เป็นพุ่มงามอยู่ มันติดกันกับหญ้าเขาบ่เห็นพวกเจ้า
เบิ่งบ่เบิ่งคักๆแล้วบ่เห็นมัน
บ่เบิ่งคักๆก็บ่ฮู้แล้วมันอยู่กับหญ้านี่
อืม ต้องบ่นำยอดมัน
อุ้ยมาอยู่กับใบหญ้านี่มันเด็ดยากเว้ย
เด็ดยากเลย เด็ดเอาซ้อมเอาคักๆบ่ต้องฟ้าวมันจั่งบ่อันนั้นมันจั่งเมื่อมันจั่งบ่ได้เลือก
อืม อืม เบิ่งเด้อพวกเจ้า มือข่อยก็สิอยู่บ่อนหนึ่งกล้องก็สิอยู่บ่อนหนึ่งอีกละขอโทษขออภัย มันจังไดบุล่ะนี่มุมกล้องนี่กับมือนี่เป็นอันนี้ มุมกล้องข่อยคือบ่อยากคักปานใดมื้อนี้ จะได้แปลงกล้องก่อนมาตอนไปถ่ายอัน อันนั้นมันคือว่าบ่อยากเข้าท่าปานใดพวกเจ้ากล้องข่อยนี่ นี่ สีเนาะ นี่สองยอดนี่ เก็บไป แบบบ่มีเสียงปากเสียงเว้าปานใดเด้อพวกเจ้าเด้อ มาแต่เช้ามื้อนี้ ยังบ่ทันได้ตื่น อารมณ์ยังอยู่บ่นอนอยู่พวกเจ้าเอ้ยบ่ทันตื่นปานใดมื้อนี้ เมื่อนี่ก็สิสั่นหญ้านี่ออกอีกปานนั้นเนาะโอ้
อืม
รัวๆใส่ในมืออยู่ว่าหญ้าก็ได้
หญ้ามันติดกันกับหญ้าเด้
อืม เด็ดแต่ว่าสิบ่ให้ถืกหญ้าก็ถืกหญ้าเด้พวกเจ้าหญ้านี่ก็หลายก็ดอก
หญ้าหลาย
อืม อืมยอดเลย อืม อืมตัวนี้งาม งามแฮงตัวนี้ กำลังงามตัวนี้พวกเจ้าเอ้ยนี่ มาเกิดอยู่จังสีเนาะ ติดกับหญ้าในแนวสิเอายากเด้ ยอดกำลังอ่อนๆเนี่ยพวกเจ้าเด็ด ไปซุปนี่แซ่บคักตัวนี้ นี่ นี่เห็นบ่ ยอดกำลังอ่อน มือข่อยกับกล้องข่อยนี่มันบ่อยากเข้าไปนำกันเด้อพวกเจ้าเด้อ ขอโทษละลาย ต้นมันบ่ใหญ่มันติดไปตามหญ้าเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพวกเจ้า ฝากกดติดตามเนาะ ขอบใจทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ เก็บผักเลี้ยมอเมริกาเนาะ ผักอันน่ะพวกเจ้าเอิ้นกันว่าหญ้าตั๊กแตนเนาะ ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย